มาซื้อกบครับ ลูกกบเล็กไปเลี้ยง กบ 2,000 กว่าตัว
ดำนาแล้วก็ดำ
เดี๋ยวถามเนี่ยมาจะใส่ก่อนครับนี่ อยู่อำเภอหยังก่อน
อำเภอวาริช
อำเภอวาริช
ครับมาคอเขียว
คิดจะไหนก็จะเลี้ยงกบกบพี่นี่ คิดจะไหนก็จะเลี้ยงกบ
คือจะเลี้ยงนะ
อยากเลี้ยงอยากหยัง
ปลาก็เอ็ดมาแล้วนะ
อืม
ก็เลี้ยงกบไปสั่นแล้วก็ธรรมชาติของมัน
อ๋อ
หาในผลนะ
ลองมึงตีปีแรกกันบ่
ครับปีแรก เรียนว่าศึกษาไปพอ
นี่
มาโลกอันนี้ต่างคนต่างก็ให้กิน
<laughs>
แต่รัฐบาลซอยไว้เขาก็เขาอยากตายแล้วก็ได้
รัฐบาลยังเอาตัวบ่รอดอยู่
เขาก็จะดี
มีเฮาไอ้ล่ะอยู่ท้องอยู่หน้านี่ เป็นทางเลือกทางรอดที่ดีที่สุด อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ผลของการเปิดไฟใส่บ่อกบ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับแมงเม่าครับแมงเม่าใหญ่ครับ แมงเม่าใหญ่ เป็นอาหารชั้นเลิศของปลาและกบ เบิ่งที่ละครับ มันหลายจนกินบ่เบิด นี่ฮะเมื่อคืนนี้ ผลของการ ติดตั้งไฟแมงดา นี่ฮะ แต่ว่าอยู่บ่อหน่อยบ่เหลือครับกบหน่อยกินเกลี้ยงนี่ฮะ ไม่เหลือแม้แต่ปีก นี่ครับบ่ออนุบาลกบหน่อย นี่ครับ นี่บ่ออนุบาล กบหน่อยกินเกลี้ยงครับ แต่นอกกระช่างมึงที่ละครับนี่ ยังเหลือ เพราะกบหน่อยอยู่นี่มันหลาย นี่ฮะ อยู่ข้างนอกยังเหลือครับ นี่ครับกบครับนี่ เลี้ยงกบในนาข้าว นี่ครับ ทั้งกบทั้งปลาทั้งหอยนี่ครับนี่นั่นไปแล้ว เบิ่งสาก เหลือแต่ปีกครับอยู่เหนือแต่ปีก นี่ครับหลอดไฟครับ หลอดไฟโอ้กบพี่น้องนี่นี่ นี่ตัวนี้ ปาดแมงเม่าพี่น้อง เบื้องต้นมันกินจนกินจนท้องปิ้น นี่ครับ แมงเม่าครับแมงเม่า กินจนท้องปิ้นจนไปไม่เป็น คุณครับตัวหนึ่ง นี่ อิ่มแล้วจนไปว่าเป็นครับ นี่ตัวหนึ่ง บางที่ละครับนี่ ลอยกันเกินเลย นี่ครับ แมงเม่าแมงเม่า นี่ฮะนี่ เหลือแต่ปีก มันอิ่มครับเมื่อคืนมันอิ่ม นี่ตั๊กแตนปกติมันกินตั๊กแตนแหละตามหลักแล้วอยู่นี่ คนนะมึงที่แหละครับ อันนี้กบปีกายด้วยครับนี่กบเหลือจากปีกายนี่ เลี้ยงแบบไม่ให้อาหาร เป็นการทดลองครับ สรุปแล้วก็ได้ผลครับ บ่มีตายนั่น รอด บ่มีจอยตายเบิ่งที่แหละครับ เราต้องเลี้ยงให้มันช่วยเหลือตัวเอง คือไก่บ้านแหละพี่น้องไก่บ้านไก่พันธุ์นี่แหละ ไก่พันธุ์กินข้าวเปลือกก็ว่าเป็นครับ ไก่บ้านมันกินเป็น ถึงมันโตซ่าแต่ว่ามันก็ รสชาติก็ต่างกันครับ ไก่เนื้อเขาขายก็อยู่28 มื้อเดี๋ยวขาย ไก่บ้านเขาประมาณ2 เดือนครับ2 ถึง 3 เดือนจังเดี๋ยวขาย แต่ผลกำไรสู่ไก่บ้านบ่ได้ครับ พอต้นทุนเขาหน่อยเขาบ่ได้เลี้ยงอาหาร สิ่งสำคัญคือบ่มีสารเคมีบ่มีสารเร่งโต คนกินก็ปลอดภัยครับบ่ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ เบาหวานความดันมาลงมาเล่นก็มาจากสารเร่งนี่แหละครับ ที่เขากินใส่ปากเขาเสมอนี่แหละ แต่ส่วนมากคนเขามองข้ามกันไปหูแต่ว่าไก่พันธุ์มันเป็นไก่บ่เหนียวเป็นไก่กินง่ายว่าสั้น คนก็เลยมากิน กบนาคือกัน บางคนก็ว่ากบนามันตัวน้อย บ่แซ่บเนื้อบ่หลายก็เลยบ่อยากกินกัน แต่ลืมไปว่าคุณภาพของมันนี่ต่างกันหลายครับพี่น้อง นี่ครับกบอยู่นี่ผมบ่ได้ให้อาหารบ่มีสารเร่งบ่มี อิหยังทั้งสิ้นแหละปล่อยธรรมชาติโลด นี่หอยก็มีครับนี่ หอยก็มี นี่ครับให้เบิ้ง นี่หอย อันนี้คือน้องหอยเชอรี่สีทองนี่ครับ แม่นบ่ล่ะ บ่ทองมันได พร้อมเฮิมนี่แหละ เชอรี่ นี่ครับ มันก็ นี่ หอย ยังนอนี่ หอยเชอรี่มั้งบอนปังดอก หอยโข่งอยู่นี่ก็มันขึ้นทั้งคืนกับหอยโข่งยังไม่พอขึ้น หอยโข่งมันก็ขายเกือบเบิดแล้วล่ะบ่เหลือแล้วล่ะนี่สำหรับผู้ใดมาถามเรื่องหอยโข่งก็บ่ต้องถามมาเด้อครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือบ่อพันธุ์ บ่อเพาะพันธุ์แม่พันธุ์จากปีที่แล้วครับนี่ ก็มาอยู่บริเวณนี้ เวลามันจะไข่ กลับมาอยู่โซนนี้ครับ กลางคืน มันจะขึ้นมาว่างไข่ตรงนี้ ปกติตรงนี้มีผากันครับผาแยงผาเขียวกัน ลือออกแล้วครับ ตามที่เห็นคลิปนะฮะ นี่ครับ กบมันก็ลบซ่อนตามต้นตะไคร้ครับ กลางเว้น หอนก็ลงน้ำ ยังขึ้นกับมา ผ่านตัวนี้แล้วก็ลงในบ่อน้ำ ในไหหน้านะครับพี่น้อง นี่ครับ หัวปลอปลแลอยู่นี่ นี่ฮะ ใช่ละใช่ละนี่ฮะ ก็มีหน่อยมีใหญ่ครับ นี่ มันก็ยุงสินี่ฮะนั่นนี่ครับนี่ตัวผู้ จับตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ยไม่ทัน แข็งแรงครับ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบริจับนี่ไงได้อพี่น้อง มันแข็งแรง นี่ครับพ่นเข้าไปในป่าพ่นพ่นนะพ่นนะ นี่ฮะนี่ก็แม่นพ่นนะ พ่นเข้าไป เนี่ยมาแรงมากกับมัก ห้องแข่งกันอยู่นี่แหละ นี่ครับนี่จุดหนึ่งพักไข่ ที่พักไข่ ตัวนี้จุดหนึ่ง ส่วนมากมันสิไข่ช่วงฝนตกครับไข่จะหลาย ตัวนี้ก็ปรับปลายบ่หลายบันไดต้องยั่งขึ้นฝนตกนี่ไข่หลายครับ ตักออกแยกไว้ เพื่อมา ดูแลง่ายขึ้น ต่อไปธรรมชาติมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันได้ผลหน่อย มันก็จะกระจาย มัน อนุบาลบ่ได้ครับเพราะว่ากบอาจกินกันได้ ก็เลยต้อง แยกออก นี่ครับ นี่ครับกระช่างอนุบาล นี่ครับบ่ออนุบาล ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายแล้วครับสั่งจองไว้ เมื่อสักครู่ทางเยอรมันก็โทรมา จองไว้6,000 ตัว 5,000 ตัว ก็คาดว่ารอบหน้าครับรอบนี้คือจะเบิดแล้วล่ะเพราะว่ามื้ออื่นก็ส่งอีก เจ้าหนึ่ง นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ มาซื้อกบครับ ลูกกบเล็กไปเลี้ยง จาก ช่องดาวครับ
ที่ดันนะมันจิจะมันจะแต่ว่าทางการมีบ่อน้ำ
กบ
เขาคือ
2,000 กว่าตัว
แต่ว่ามันดำนาเราก็ดำไปได้ละ
เดี๋ยวถามเนี่ยมาจะใส่กว่าครับนี่ อยู่อำเภอหยังเกาะ
อำเภอวาริน
อำเภอวาริน
ครับมาคอเขียว
คิดจะนี้ก็จะเลี้ยงกบกบไหมพี่นี่
นะ
เป็นจะนี้ก็เลี้ยงกบ
คือจักเลง
คือจะเลี้ยง
คิดจะนี้ก็จะเลี้ยงกบ
อยาก
คือจะเลี้ยงนะ
กินดีนี่แหละอยากเลงอยากอย่างนั้นละ
ปลาก็เอ็ดมาแล้วนะ
อ๋อ
จะเลี้ยงกบไปสั่นนะตามธรรมศาสตร์ของมันนะ
อ๋อ
หาได้ผลนะ
ลองมึงตีปีแรกกันบ่
ครับปีแรก เรียนความศึกษาไปพร้อมนะ
ไอ้ฮู้จังได๋ครับว่าอยู่นี่มีกบขาย
พ่อเพิ่นก็เบิ่งในโทรศัพท์แล้วเพิ่นก็
ในโทรศัพท์ในคลิปนี่เหรอที่
นั่น
YouTube บ่
YouTube นี่เหรอ
อ๋อ
เพิ่นก็เลย
เห็นก็เลยมักติ
นั่น
เออ
ก็อยู่ไกลๆที่แรกว่าสิไปเอาบันดงมักไฟ
เมื่อนั้นลูกเคยเบิ่ง ยังอยู่ไก่ตอนทักกาฬสินธุ์พุ่น
ครับ
บ่บันดงมักไฟบันอัน
เออ
บ่
นั้นว่า
มันมาอยู่ทางกาฬสินธุ์ก็มีว่าห้อย
เขาระบาดคือกัน
ไกลปานนั้นสิมาได้ยังสิบ่ตายบ่ก็ยังว่าอยู่
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่งนั่ง
มักเลี้ยงกบในนาเขานี่ล่ะติ
เลี้ยงกบในนาเขา
เออ อยากลองเบิ่งนะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบปลา
อ้อมกระเบื้องไว้ติ
ครับอ้อมกระเบื้อง
ปลากระเลี้ยง
นั่นล่ะลองเบิ่งบ่ลองบ่ฮู้เนาะ
อืม
ก็ลองเบิ่งกบ
เพราะว่าธรรมชาติซุมื้อเริ่มหายาก
มันเป็นของธรรมชาตินะ
เป็นอาหารที่คู่กับบ้านเฮามาจากสมัยใดแล้ว
อีกอย่างหนึงรถสมก็อยู่กลับพร้อมนะบ่ค่อยได้ไปไหนอยู่ซั่นมันก็อยู่หั่นล่ะประจำ
อยู่นะ
ครับน่า
โควิดบ่มีผลเลยแม่นบ่
ถ้าตัวแถมนะให้ตะคอยไปซื้อผ้า
ว่าใส่อยู่ในบ่ย่านแล้วโควิดบ่ได้ไปทางไหน
<laughs>
ของพี่แถมนะ
บ่ได้ออกเพ่นพ่านไปทางไหนนี่แล้วก็แต่ว่า
อยู่นะคือผมเนี่ยติ
ครับ อยู่ตากแดดอยู่หั่น
บ่ต้องปิดหน้าปิดตาคือในเมือง
บ่ได้ปิดครับ
อาหารก็ปลอดภัย อากาศก็บริสุทธิ์ โควิดก็บ่ต้องย้าน
ตัวแถมเอาเด้อเพิ่นว่า
นี่แล้วอยู่หน้าก็ดีจังซี่แหละ
คือฟังในยามเมื่อคืนน่ะเสียงจะไม่เสียงกบเสียงเขียดร้องสนั่นหวั่นไหวอยู่
อืม
เมื่อคืนนี่
<laughs>
อยู่กลางสายมีกบตัวเดียวก็ฮ้องว่าซั่นน่ะ กบอึ่ง
อ่า นี่แหละธรรมชาติอยู่ธรรมชาติ มันก็เสียงเพลงบนตัวเสียงสัตว์ห้องเสียงอื่นห้อง
เออ
เอาเด็กตัวแล้ว
ครบแล้ว
จักตัวทั้งหมดอ่ะ
2,300
แถม
แถมอีก 230
200 แถมพันละ100นี่ครับตัวประมาณนี้แหละ
เท่ากับมือนี้ออกไป 2,300
นี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ผมว่าโลกอันนี้ต่างคนต่างซอยเหลือตัวเองยิ่งชีวิต
แมน
อยู่รอด
อาศัยรัฐบาลซอยว่าอะไรเขาก็เพราะรัฐบาลเขาอยากตายเขาก็ได้เขาก็
เราจะบันเอาตัวรอดอยู่
<laughs> ต้องซอยเหลือตัวเอง
มีเฮานี่ล่ะอยู่ท้องอยู่หน้านี่
เอากระทุง
ครับ
เป็นทางเลือกทางรอดที่ดีที่สุด
หน่อยถุงหน่อยมาใส่
เอาถุง
ถุงหน่อย
อ่ะโอเคครับ
เด้ถุงน้อย
เอานี่เลย